สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ดชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังขอให้โชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคค่ะเฮงๆรวยๆ 1 พฤศจิกายน 2564 นะคะ อาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะคะ ให้มานะคะ 3 ตัว 129 279 นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคนะคะ รวยอีกแล้วนะคะ เลข 8 ทิศพิชิตความจนนะคะ ให้หลัก 6 หลัก 9 60 90 61 91 62 92 63 93 64 94 65 95 67 97 68 98 เลขแม่นชัวร์นะคะ วิ่งบนตัวเดียวให้หลัก 8 ชุด 3 ตัวนะคะ 489 182 586 2 ตัวนะคะ 82 28 89 98 วิ่งล่างตัวเดียวนะคะ เด่นให้หลัก 4 ใครที่ชอบรูด 4 นะคะ วิ่ง 4 ก็มีตัวจับคู่แล้วนะคะ 42 24 48 84 ลูกบอลนะคะ 1 พฤศจิกายน 2564 บนให้หลัก 2 รองให้หลัก 5 302 02 20 05 50 62 26 65 56 465 ล่างนะคะ เด่นให้หลัก 4 รองให้หลัก 7 04 40 08 80 74 47 78 87 เลขด่วนบนนะคะ หนูผีพเนจร 973 973 73 79 73 79 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ